ไม่รู้จะถ่ายรูปอะไรวะ อุ้ย
แคปสิครับแคปสิครับ
Hi boss นี่ Hello Hi ชิงเหอ
<laughs>
คุณโอเลี้ยงบอกบอกหน่อยว่าฉันฉันดูคลิปจบแล้วคุณอัพรูปใหม่ได้เลย
หืม
เออ
ผมบอกไปแล้ว
เหรอ
บอกว่าสามวันค่อยลงที อย่าลงบ่อยลงบ่อยลงบ่อยไม่ดี พวกพี่ทำงานไม่ได้
หิวข้าวอ่ะ โยเลี้ยงหิวข้าวแล้ว
อ้ำ
สวัสดี
หายใจมา หายใจมา เอ่ออยู่อ๋ออยู่
อยู่อยู่อยู่
อ้ำ 说
ใครมาใครมา
他看视频完了，继续继续拍，你可以继续拍了。
ตัวปลอมครับตัวจริงเขายุ่งอยู่
嗯，
อืม
อัดกันไว้ด้วยนะเออลืมอัดเลย สวัสดีค่ะ welcome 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 สบายดีไหม
<laughs> 继续
ต้องถามน้องก่อน
เออ
继续
หัวเราะหัวเราะเป็นภาษาภาษาไทยได้แล้วว่า
对ต่อไปต่อไป ถ่ายต่อไป
ต่อไปต่อไป ไป
สบายดี
อ่า อ่าสบายดี good good good
กูดกูด
กด take care take care นะ boss จะให้จะให้ทองไหม
糖糖葫芦好吃吗？
นะ
哎，
น้องจะขึ้นปะล่ะ
ว้าวชิงเหอมาเลี้ยว มาไลฟ์หน่อย
要
จิก อร่อยอร่อย
อร่อย 你你要上麦吗？大家想听你的声音。ห้าสิบ เค จี
จริงเหรอ
โอ้ห้าสิบเค
อืม
เอ๊ะทำไมเน็ตผมกระตุกนะเนี่ย
น่าจะเยอะกว่านั้นนะหกสิบให้หกสิบอ่ะ
อี
หกสิบเคจี
四十六了。 <laughs>
หนาวไหม อยู่จีนหนาวไหม
เอ๊ะ
พี่โอเลี้ยง ครูครูอ่ะ
ฮะ
เอ่อ Chinese
พูดไม่ เป็นอ่ะ
very cool เย่
ถ้าจะพูดจริงๆก็พูดไม่เป็นหรอก
ก็ถามซิงเหอหนาวไหมก็จบแล้วน้องฟังออก
ไม่ต้องพูด
ใช่ไหม
ไม่ต้องพูดอ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดโอเคไม่พูดก็ได้วะ
ฮะ 我嗯
โดน
พูดก็ได้วะ
我哪里说错了？嗯，
ไม่ใช่น้องบอกพี่โอเลี้ยงไม่ใช่บอกคุณ
我哪里说错了？大家想听吗？
น้องบอกยัง อืม อ่าน้องจะโอ้โหอินเทอร์เน็ตน้องอะสิ
哦，对对对，我 <laughs> 对不起对不起，
เน็ตเราจะล่า
โอ้นาทีสิบหก
开玩笑嘛。
ใครขอกันเนี่ยโอ้ยมองไม่เห็นขอบคุณกล่องครับผมจริงๆอ่าพี่โอเลี้ยงคุยกับน้องหน่อ
嗯，
ย
你有空吗？ไม่รู้อ๋อ
ไม่รู้
ไม่รู้大大家想听你说话，有空吗？ SIM card no good 嗯
อ๋ อ อืม
，OK OK，好，
จิมการนกแรก
好，อืม
หาแปลว่าครับใช่ไหม
อะไร
ห่าวนี่แปลว่าครับไหม
โอเค
อ๋อหรือว่าอะไรประมาณนี้เหรอ
ใช่ อืมใช่
อ๋อ
ยอมแล้วภาษาจีน ตัวเดียวพูดได้แปดคำอะ
你你还在外面吗？ <laughs>
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่คอมอน
มิสยูสิงเหอ
น้องน้องเน็ตไม่ดีน้องเน็ตไม่ดี
เอาเน็ตไปดีเหรอ
อืม网络不好
น้องเน็ตแหลก <coughs> น้องเน็ตแหลก
对网络不好
โนเอาอ๋อ
哦โอเค
พี่เอพี่เอพี่เอ
Take care <laughs>
เสียงทะลุเทคแค่นะ
หิวข้าวอ่ะไปกินข้าวก่อนได้ไหม
อ่า F everyone every day every day say อ่า talk with you มิดยูจิงเหอมิดดูมิดจิงเหอมิดคุยอัน every day every day my fan club miss you very very ทำไมอินเทอร์เน็ตผมมันไม่ดีอ่ะคุณ
หืม
อ้าว
หืม
หลุดแล้วเหรอ
ผมทำไมมันไม่มัน อินเทอร์เน็ตผมอะมันไม่ค่อยดี
อืม โอ้ยังอยู่ยังอยู่
พูดหน่อยสิพูดพูดหน่อยพูดหน่อย
จะให้พูดอะไรแล้ว
อืม ไม่รู้อ่ะพี่ จริงเหอะ
你来了太尴尬了，太尴尬了。
นี่
เขาต้องปวดแก้มอยู่หรือเปล่าฟันหรือเปล่า
อ่า น่าจะพี่แจนด้วยมีส่วนมีส่วน
หายดีหรือยังอ่ะ ถาม
เพราะว่าพี่แจนพูดปั๊บ
ถามว่าหาย
สักพักเดียวแค่นั้นเอง
ไปเรียกพี่เจนมาเลย
อ้อ
โอ้กอง
พี่เจนอยู่ไหน
น้องเจ็บฟันหรือเปล่า
อ๋อ
ไปแล้วมั้ง
他他们说你你的牙还疼吗？还痛吗？还痛吗？
ไปยัง ไปตามพี่เจนให้หน่อย
พี่แจนเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่เจน
ฟันหายเจ็
ผมเรียกเจน
บหรือยัง
啊，去哪了？
ไปแล้วเหรอ
去哪？